สวัสดีจ้าทุกท่านพามาชมทุเรียนด้วยค่ะยายสมัยพามาชมสวนทุเรียนนะคะ
ป๊าดได้งามคักแต่ลุง
ของคุณลุงสุริยาจ้า เพิ่นปลูกได้ดกดกค่ะพี่น้องมาเบิ่งค่ะ
มันดกมาก โอ้โห ทำได้ยังไงล่ะลุงเนาะ
เบิ่งนำกันค่ะหมองนะ
นี่ข้างบนนี่เหมือนกับเอาไปแขวน
เนาะว่า
ใครไม่รู้ว่าไม่ใช่หรอกนี่เหมือน
คือของปลอมเนาะลุงเนาะเหมือนของปลอมนะแต่เป็นของจริงโอ้งามแห้งล่ะทำไมสวยแท้ลุง
นี่มาเอาตัวนี้
ลุงทำไมสวยแท้ลุง โอ้โห
ไปทางนี้ก็ได้
นี่ถ่ายทางนี้มันจะชัด
ครับ
โอ้ทำไมงามแท้ลุง โอ้สุดยอดเลยลุงถ้ามันใหญ่กว่านี้เนาะมาถ่ายอีกเนาะโอ้สุดยอดเลยลุง ป้าลุงล่ะทำไมสวยแท้
ถ่ายจากนี้ไปตัวนี้สวยดี
ค่ะ นี่เลย โอ้ทำไมมันดกอย่างนี้ล่ะลุง โอ้โห นี่เอาชอล์กมาขีดไว้ป่ะลุง โอ้อย่างงามเลยอีพอ
เอาไว้หลายไม่ได้
ต้องเด็ดออกให้มันไอ้นั่นบ่ลุง ต้องเด็ดออกบ่คะขึ้นไปสูงๆเด็ดออกเลยแม่นบ่นี่คือบ่เอาไว้แม่นบ่10
ครับ
ต้นทั้งหมดค่ะ
แต่มันออกต่ำๆงี้รักษาง่าย
เป็นพวงเลยนี่ลุง ต้องเอาออกหมดบ่คะนี่ลุงนี่
โบครับร้านนั้นเขาสลัดเองเลย อันไหนติดก็ กิ่งนี้ก็เอาประมาณ2 ลูก3 ลูกอย่างมาก
ค่ะ
เนื้อกำลังออก
จ้ะโอ้ กระจิตน้อย
ออกดอก ครับ
โอ้กระจิตน้อยยังงามคือกันในลุงล่ะ กำลังออกเนาะ เป็นไรยังดกแต่ลุงอีพอ ดกมากเลยลุง
อันนี้หางแย้อันนี้แบบหางแย้หมดเลยตัวนี้
ค่ะ
ถ้าไม่หล่นก็ แบ่งให้พี่น้องกิน
จ้า
เอาบุญเอาทานไป
สุดยอด แมน กล้องตัวนี้มันมืด มันมืดเพราะว่ามันตกบ่อย โอ้ยทำไมมันดอกเป็นพุ่มเป็นพวงอย่างนี้นี่
ขอบคุณทุกท่านหลายๆนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ เป็นกำลังใจให้ยายสมัยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ยายสมัยเนี่ยด้วยค่ะ เพื่อจะได้ทำคลิปต่อไปนะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ